หมดเลยว่ามีกุ๊กแกไม่มีแกแล้วหรอ อ่าบีจอ
เรื่องเลยเรายกให้พวกแกเอา อาร์ พี จี ไปกิน
มาสูบกูสิวะจอกว่าแค่นี้เราเพื่อนฝากที่เหลือ
ได้เลยผมส่งข้อความมานะ
นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เป็นไปไม่ได้
เมื่อกี้ที่นายบอกว่าไงนะรู้เลยไหมฉันน่ะเบื่อไปพวกเวนี่เล่นพวกมันกัน
ทุกคนบุกล้างแค้นให้เราไททันมันได้เลยเหรอตายตายตายขอบใจ ตายซะยิงก็เข้ามาเลยพวกส้วมฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไปแล้วนี่พลทหารได้เวลาตายแล้วไง
เยอะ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 
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
กระจอกจริงๆ เข้ามาตายให้หมดเลย
เมื่อกี้แกเรียกฉันเหรอ
ตายซะไอ้นะเกียดอ่า
ไอ้เวียนทำอะไรวะอ้า
อยากตายอีกไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้แกเรียกฉันอย่างนั้นไอ้วะน่ะ
ไอ้แม่หลบไปก่อนลูกคงจะไม่ได้ไม่
ไปเลยมาไหมแม่มาช่วยแล้วพวกผู้ชายมันคงไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเพื่อนให้จะช่วยไหมอ่ะ
เจอผู้หญิงที่เสียงเปียเลยนะไอ้ก้องฉันดูออกนะ
ฮ่าฮ่าอย่าจะดุเกินไปยังมีฉันอยู่เลยดี อะไรวะ นั่นใครกันวะน่ะเออไม่ต้องบอกก็รู้ อีกแล้วสินะ
พระเอกมาแล้วโทษทีนะพอดีรถติด
ให้ยาเลยคิชิโตะคงยาแม่มาแช่ขนาด
อ้าวว่าไงสหาย
ยินดีที่ได้เจอกันนะครับ
นั่นอะไรวะน่ะ
ควันสีดำอย่างนั้นมันอย่าบอกนะว่า
เลยทุกคนหนีเอาตัวรอด
ไหนสาวๆไปกันเถอะเดี๋ยว
ไม่เกิดแค่วันเราอะไรโง่ๆก็ได้ฝากไว้
มาเลยผมพร้อมตายแล้ว
เฮ้ยพวกนายตรงนั้นรอฉันด้วยดี
เร็วหน่อยไม่มีเวลามากนะไอ้พวกรอฉันด้วยรอฉันด้วยอะไรน่ะ
ซอยจูเท่าไหร่นี่วะ
แต่พี่ค้าดวงตา
ทำไมฉันไม่ได้ไปก่อนละกัน
นี่เราจะกำลังจะไปไหนกันน่ะล้าทีวีแมน
ออกมากันได้แล้ว
ที่นี่น่ากลัวชะมัดเลย
เราต้องลองมองรอบๆก่อนนะครับ
ว่าไปแล้วที่นี่ที่ไหนกันน่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องบอกพวกแกเพราะที่นี่จะเป็นความลับไปตลอดเข้าใจไหมไอ้พวกหัวกล้อง
ครับผมเข้าใจครับ
อย่าบอกนะว่านั่นไททันทีวีแมนน่ะ
ใช่